คอลัมน์คันปาก พระแม่พาติว ประชาธิปัตย์ยุคเป็นพรรคร่วมรัฐบาล วางท่าทีพูดการเมืองเฉพาะเท่าที่จำเป็น จะให้จ้อเป็นฝ่ายค้านเหมือนเมื่อก่อนเห็นจะยาก จึงทำให้พรรคไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงในแวดวงเท่าไหร่นัก เมื่อแน่วแน่ว่าจะเลี่ยงพูดการเมือง อยู่เงียบๆในรัฐบาล ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆบ้าง เพื่อให้คนจำได้ ล่าสุด เฉลิมชัยศรีอ่อน ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ไฟเขียวให้พรรคทำโครงการสายวิชาการ พระแม่พาติว โดยมีเป้าหมายคือน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ม สี่ ม ห้า ม หก เรียกว่าเป็นโครงการสุดว้าว เพราะนอกจากเป็นแรงช่วยติวข้อสอบให้กับเด็กๆแล้ว ยังทำให้พรรคสามารถยึดโยงกับสังคมผู้ปกครองได้ด้วย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจนจิรารัตนเพียร โฆษกพรรคป้ายแดง บอกกล่าวรายละเอียดว่า พระแม่พาติว เป็นโครงการติวเสริมความรู้ ที แกต ที แพท ครบทุกความรู้ เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย แถมยังมีเสริมความรู้ในเรื่องการทำพอร์ตโฟลิโออีกด้วย พรรคประชาธิปัตย์ได้เชิญติวเตอร์ชื่อดังมากวดวิชาให้ อาทิอาจารย์น็อตสมนัทจันทรสะอาด อาจารย์วัฒน์ธีรวัฒน์กุลราช อาจารย์บอสกนวัฒน์สุขาภิวัฒน์ พี่โดมอาจารย์คมจักรคาริมาธัญสร อาจารย์อูมธนากรอุ่นพินิจ อาจารย์เกี้ยวธัญชนกรูปประดิษฐ์ อาจารย์พี่นัทสึณัฐพลกิจจาธนากร อาจารย์โซชนินพรหมอยู่ และอาจารย์หนูกิติกาปาลกวงศ์ ที่สำคัญแบบขีดเส้นใต้และทำตัวหนา เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หัวหน้าต่อเฉลิมชัยบอกว่าพรรคต้องการให้เยาวชนทุกคนในทุกภูมิภาคของประเทศ ได้มีโอกาสเข้าถึงการเรียนกวดวิชาที่มีคุณภาพ โดยไม่เป็นภาระทางการเงินกับผู้ปกครอง โครงการพระแม่พาติว มีกำหนดจัดให้มีการติวแก่นักเรียนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมได้ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พรรคประชาธิปัตย์ สำนักงานใหญ่ ถนนพระรามหก กรุงเทพ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ โดยสแกน คิว อาร์ Code เข้า ไลน์ Official พระแม่พาติว เพื่อรับข้อมูล และเข้ารับการติวสดๆไปพร้อมๆกัน ตามวันเวลาที่กำหนด และหากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามสส และตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ได้ทุกพื้นที่